สวัสดีค่ะพบกับพวกเรา U2T ตำบลหมอกจำแป่ค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา U2T ตำบลหมอกจำแป่ กับดิฉันนางสาวจุฑารัตน์คงยศไพบูลย์ภาคบัณฑิตจบใหม่ค่ะ
และดิฉันนางสาวสุริรัตน์บูชาประกรณ์กุศล ภาคบัณฑิตจบใหม่ค่ะ
ตำบลหมอกจำแป่ตั้งอยู่อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยก่อตั้งชุมชนเมื่อปีพุทธศักราช 2400 ค่ะ หมอกจำแป่เป็นภาษาไทยใหญ่ หมอกแปลว่าดอก ส่วนจำแป่แปลว่าดอกลีลาวดีค่ะ เหตุที่ตั้งชื่อนี้ เพราะมีต้นจำแป่ขึ้นหนาแน่น จึงเป็นที่มาของชื่อชุมชนหมอกจำแป่ค่ะ
ประชากรในตำบลหมอกจำแป่มีด้วยกันทั้งสิ้น 499 ครัวเรือน 9 หมู่บ้าน ดังนี้ค่ะ หมู่ที่ 1 บ้านหมอกจำแป่ หมู่ที่ 2 บ้านแม่สงา หมู่ที่ 3 บ้านห้วยขาน หมู่ที่ 4 บ้านนาป่าแปก หมู่ที่ 5 บ้านห้วยมะเขือส้ม หมู่ที่ 6 บ้านรักไทย หมู่ที่ 7 บ้านห้วยปงอ่อน หมู่ที่ 8 บ้านทบศอก และหมู่ที่ 9 บ้านยอดค่ะ
ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวไทยใหญ่ และนับถือศาสนาพุทธ นอกจากนี้ยังมีชนเผ่าอื่นๆอีก เช่น กะเหรี่ยงแดง กะเหรี่ยงขาว ม้ง จีนยูนนาน เป็นต้นค่ะ ส่วนอาชีพในชุมชนจะมีอาชีพเกษตรกรรม ทำนา ทำสวน และรับจ้าง พืชเศรษฐกิจมีข้าว งา ถั่วเหลือง และกระเทียมค่ะ ทีมงานใช้หลักในการดำเนินงาน PDCA P คือการวางแผนปฏิบัติงาน มีการประชุมร่วมกันก่อนการดำเนินงาน เพื่อร่วมกันวางแผนงานให้บรรลุตามเป้าหมายค่ะ D การลงมือปฏิบัติร่วมกัน ทีมงานลงพื้นที่ดำเนินงานร่วมกันทุกกิจกรรม ก่อนการลงพื้นที่ ทีมงานได้มีการดำเนินงาน โดยใช้วิธีการสามเส้า คือ การสำรวจข้อมูล โดยการลงพื้นที่จริง การสอบถาม การสังเกต และการสัมภาษณ์ค่ะ C การตรวจสอบติดตามผลการดำเนินงาน มีการติดตามผลการดำเนินงาน เพื่อหาปัญหาที่เกิดขึ้นพร้อมหาแนวทางแก้ไขค่ะ ส่วน A คือการพัฒนาและปรับปรุงแก้ไขงาน ทีมงานหาแนวทางแก้ไขร่วมกัน เพื่อปรับปรุงงานให้ดีขึ้นในโครงการอื่นต่อไปค่ะ
ทีมงาน U2T ตำบลหมอกจำแป่ได้ดำเนินโครงการ 4 โครงการ อันได้แก่ 1. โครงการพริกกะเหรี่ยง 2. โครงการตุ๊กตาผ้าชนเผ่า 3. โครงการเลี้ยงหมูดำและการเลี้ยงไก่ 4. โครงการยาหม่องจากสมุนไพรและตะไคร้หอมไล่ยุง จากการดำเนินงานทำให้ชาวบ้านในชุมชนหมอกจำแป่ได้รับความรู้ทักษะอาชีพ มีรายได้เสริม สามารถนำไปต่อยอดเป็นอาชีพเสริมในอนาคตได้ นอกจากนี้ยังได้เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมในท้องถิ่นของตนเองด้วย
ปัจจัยที่เอื้อสู่ความสำเร็จมีอยู่ 3 ปัจจัยนะคะ 1. ทีมงานมีความร่วมมือในการทำงานเป็นอย่างดีทุกคน โดยใช้หลักในการดำเนินงาน PDCA 2. ผู้นำชุมชนให้ความช่วยเหลือในการประสานงานและประชาสัมพันธ์แก่ประชาชนในหมู่บ้านเป็นอย่างดี 3. ประชาชนมีความสนใจและให้ความร่วมมือในการเข้าร่วมกิจกรรมเป็นอย่างดีค่ะ
โครงการ U2T มหาวิทยาลัยสู่ตำบล สร้างรากแก้วให้ประเทศ เป็นโครงการที่สร้างรายได้ให้คนในชุมชน นอกจากนี้ผู้ถูกจ้างงานยังได้เรียนรู้เรื่องของชุมชน วัฒนธรรมการทำงาน ปัญหาและโอกาสของพื้นที่ในจังหวัดของตนเอง จึงเหมาะสมที่จะมีโครงการนี้ต่อไปในอนาคตค่ะ
ข้อเสนอแนะต่อแนวทางการเชื่อมโยงผลการดำเนินงานระดับตำบลสู่เครือข่ายระดับตำบลในอำเภอและจังหวัดเดียวกัน โครงการ U2T มหาวิทยาลัยสู่ตำบล สร้างรากแก้วให้กับประเทศ ทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชนดีขึ้น เป็นโครงการที่ตรงต่อความต้องการของชุมชน นอกจากนี้เป็นการช่วยเหลือให้ประชาชนในพื้นที่มีรายได้ โครงการ U2T มหาวิทยาลัยสู่ตำบล สร้างรากแก้วให้กับประเทศ จึงเหมาะสมที่จะให้มีการจ้างงานต่อไปค่ะ
และนี่คือการสรุปผลการดำเนินงาน โครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคม รายตำบลแบบบูรณาการ U2T ระยะที่ 1 U2T ตำบลหมอกจำแป่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ